สวัสดีค่ะ วันนี้กับการแนะนำวิธีการทำสเปรย์ค่ะสำหรับฆ่าเชื้อโรค ซึ่งในปัจจุบันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง และสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรารวมถึงอาคารบ้านเรือน และสิ่งที่เราจับต้องอยู่ในทุกๆวันค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะมนจะมาสอนวิธีการทำสเปรย์ค่ะ เพื่อใช้ในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ แถมส่วนประกอบนอกจากน้ำยา Dettol ก็เป็นแค่น้ำเปล่านะคะ ลองมาฟังขั้นตอนวิธีการทำและปริมาณที่ใช้ต่อน้ำที่เราจะใช้ในการฆ่าเชื้อโรคกันเลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะคะ อุปกรณ์ตัวแรกของเราเลยค่ะ น้ำยา Dettol ค่ะ ซึ่งน้ำยา Dettol นี้นะคะ เราตอนที่เราไปซื้อเราจำเป็นจะต้องสังเกตที่ฉลากด้วยนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับภายนอกร่างกายได้นะคะ ซึ่งตัวที่เราจะใช้คือน้ำยาตัวที่ใช้ภายนอกได้นะคะ เพราะ เพราะบางคนอาจจะเกิดการระคายเคืองเวลาที่เราใช้เป็นตัว Dettol ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งตัวนั้นจะใช้ในการทำความสะอาด ภายนอกเช่นซิงค์อ่างล้างจานนะคะ บริเวณเตาหรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วได้สัมผัสกับเชื้อโรคมานะคะ อุปกรณ์ตัวต่อมาของเราเลยคือน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งปริมาณในการใช้เราจะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราเทียบเป็นอัตยางเราจะใช้หน่วยเดียวกันเนาะ บางคนบางคลิปบอกว่าใช้ ร้อย ซีซี บางคลิปบอกใช้ ร้อย มิลลิลิตร ซึ่ง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่งร้อย ซีซี ซึ่งมันเป็นหน่วยที่เปรียบเทียบมีหน่วยเท่ากันเนาะสำหรับน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราจะใช้น้ำยา Dettol อยู่ที่ สาม ซีซี นะคะ ฉะนั้นเราจะผสมให้เจือจาง ถ้าบ้านไหนไม่มีก็ใช้วิธีการเปรียบเทียบวัดเอานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาเนาะ เพื่อความสะอาด สุขภาพอนามัยที่ดีในช่วงนี้ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆนะคะ สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ได้เริ่มที่จะดูแลตัวเอง หรือยังปฏิบัติตัวในรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำกันมาค่ะ น้ำในขวดนี้นะคะ มนทำการตวงไว้แล้วที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ หรือ หนึ่งร้อย ซีซี น้ำในปริมาณ หนึ่งร้อย ซีซี นะคะ เราจะใช้น้ำยา Dettol อยู่ที่ สาม ซีซี ค่ะ ฉะนั้นต่อ หนึ่ง ขวดนะคะ มนก็จะใช้น้ำยา Dettol อยู่ที่ สาม ซีซี สาม ซีซี ค่ะ และเมื่อเราเติมน้ำยา Dettol เข้าไปแล้วนะคะ น้ำของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเขย่าให้เข้ากัน หลังจากนี้เราก็จะได้น้ำยานะคะ ซึ่งเป็นสเปรย์สำหรับฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเมื่อได้สเปรย์ที่เราสามารถใช้ฉีดพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นดูแลทำความสะอาดและดูแลตัวเองให้มากในช่วงเวลาที่โรคระบาดกำลังรุกลามตามพื้นที่ต่างๆนะคะมนหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาตัวเลือกค่ะ มองหาวัสดุอุปกรณ์แทนเจลล้างมือซึ่งกำลังมีราคาพุ่งสูงขึ้นแถมหายากมากนะคะ ในช่วงนี้เราต้องดูแลตัวเองให้มากค่ะ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ